สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge กันนะคะ เป็น challenge ของชาวต่างชาตินะคะ นั่นก็คือ Princess Tori นะคะ แต่จริงๆนะเขาทำกันมาแบบส่งต่อกันมาหลายคนนั่นแหละ นั่นก็คือ Avatar Challenge นั่นเองนะคะ เป็นการสุ่มการแต่งตัวนะคะ ตามที่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย อันแรกก็มาเลือก Classic Shirt นะคะ ก็คือเสื้อนะคะ ตัวที่ 4 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไปเลือกกางเกงนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เลือกเครื่องประดับที่หัวนะคะ อันที่ 1 นะคะ นี่ แล้วก็เลือกเครื่องประดับที่หัวไหล่นะคะ อันที่ 3 ต่อไปนะคะ เลือกของที่หลังนะคะ อันที่ 4 นะคะ ทีนี้ไปเลือกทรงผมกันนะคะ ทรงที่ 2 นะคะ แล้วก็เลือกหัวนะคะ อันที่ 3 ต่อไปนะคะ เลือกใบหน้านะคะ เลือกใบหน้าที่ 2 นะคะ คราวนี้นะคะก็จะมาเลือกเสื้อทีดีนั่นเองนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ทีนี้ก็มาเลือกชุดด้านล่างนะคะ ที่เป็นทีดีนะคะ อันที่ 4 นะคะ เฮ้ย อันนี้ที่พี่ใส่ประจำช่องเลย แล้วเมื่อเอาทุกอย่างมารวมกัน เราก็จะกลายเป็น นี่เลย <laughs> ชุดผสมผสานกันทุกคน มีใครแต่งแบบนี้บ้างคะทุกคน มีเอเลี่ยนด้วยนะทุกคน มีเอเลี่ยนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็มีหูฟังนะคะที่มาใหม่เลยนะ ที่เพิ่งทำคลิปไปนะคะ แล้วเสื้อของคอนเสิร์ตจอนนะคะ แล้วก็ชุดด้านในนะคะของพี่โดนทับไปแล้วนะคะ มีปีกด้วยนะทุกคน เป็นปีกเชือกผูกรองเท้านั่นเองนะคะ นี่ก็ไปลองเล่นกันดูนะ ใครชอบคลิปนี้เรากดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ